Look at you. Look at you. You just play with me. Oh, she play with me, Tony. She really do. What she eat? Glass? Oh, so cute. Can I be close, Mom? Oh, Tony, ดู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 มันเหมือนอยากให้เราถ่ายรูปเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลย มันเป็นลูกกระต่ายหรือเปล่าเราไม่รู้นะ หรือว่ามันอ๋อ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 มันหนีค่ะ ดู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 